พี่มาประสบ พบสาว สวยจริง นะเจ้า หญิงจ้า
แม่คนนั้นบอกตายไปแล้ว
นางมาจากไหน เป็นใครเล่านา นางมี นามว่าใดนั้น
พบหนุ่มหน้าใหม่หัวใจประมา เริ่มกุสุมา ทูลกระหม่อม จึงบอกชื่อไป ใช้ชื่อปลอมมันเป็นทางอ้อมอัดอัน
ผู้หญิงอะไรเขาเยอะ
บอกชื่อพันรายกลัวชายจะรู้ ว่าเราคือคู่ที่ราช ผัว สนิท ผิดถนัด รักมา ผิดพลาดแปรผัน บอกเป็นนางข้าหลวง ไม่ใช่ดวงดารา รู้ดีนามว่า นันทวัน
อ๋อนันทวันชื่อเล่นอีฟ้า
นันทวัน ชื่อเพราะจังเลย
ไม่ใช่
ไปแล้ว เอ้ยเป็นนางสนมนะสวยนะเนี่ย
เธอสวย เกินกว่า หาได้กล่าวประดุจ ดังสาวแดนสวง นี่นะหรือ คือข้าหลวง ที่โชดช่วงเชิดชัน เธองามผ่องผุด ประดุจจันเพ็ญ เราเหมือน กระต่ายเต้นตามต้อย ได้แต่เงียนคอ รอคอย จันสูงสุดซอย เสกสรร ก่อนจันจะวาบ ดับวูบกระต่ายขอจูบ ดวงจันทร์
ในขณะที่ธเนศจะขอจูบ เป็น
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยไงเฮ้ย
เกิดอุบัติเหตุ ปลายธนูไปเกี่ยวจนเกิดผาดแผลที่นิ้ว
โอ้ ลืม ค่อย
เออมันยังไงกันเนี่ยฮะ
โอ้ย
ขอโทษนะธเนศ
เจ็บเหลือเกิน
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเจ็บมากไหม
เช็ค
แผลแค่นี้ มันไกลหัวใจ แต่ที่พี่ปลื้มปิติ เรารู้สึกยินดีเหลือเกิน แม่นางช่วยเอาสบายมาซับเลือดเราให้ขอบใจแม่นางมากนะ
สบายทองสบายทอง
พันนารายณ์เผลอเอาผ้าใบทอง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนางฟ้า
อ้าว
นางฟ้า
อะไรกันน่ะ
นางฟ้ารอเราด้วย
ของมั่น
เอารอเดี๋ยวเนี่ย
ก่อน
ไปซับเลือด
เดี๋ยวก่อนนางฟ้า
เออมันยังไงวะน่ะ
ให้กับธเนศ